เดฟ จริงๆเธอยังไม่น่าจะรีบออกจากโรงพยาบาลเลยนะ ดูอาการเธอแย่มากอ่ะน่าจะพักผ่อนอีกหน่อยเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ จะว่าไปแล้วเนี่ย ตั๋วเครื่องบินก็จองไปแล้ว แล้วโรงพยาบาลที่อเมริกาก็จองไปแล้ว เออ ไหนๆก็จองแล้ว เดฟคิดว่า เดฟบินไปดีกว่าครับ
นี่คุณพีรยศ ตั้งใจจะ บินไปศัลยกรรมต่อกระดูกที่อเมริกาวันนี้จริงๆเหรอคะ
ถูกครับ ผมอยากให้รักครั้งแรกของผมเนี่ย มันกลับมาอีกครั้ง ด้วยความเร็วไวครับ
บ้าจริง โอ๊ยตายแล้วเดฟขอโทษนะเจ็บมากไหมขอโทษนะ เดฟ
ไม่เป็นไรครับ ผมเคยอ่านในหนังสือ เขาบอกว่าถ้าหากว่าคนเราคิดที่จะรักแล้วเราก็ จะต้องเรียนรู้ที่จะเจ็บด้วย ผมจะยอมเจ็บเพื่ออ้อมครับ ผมสัญญา เมื่อไหร่ที่ผมสูงพอเพื่ออ้อมแล้วก็ ผมจะกลับมาหาอ้อม
เฮ้ย คือ คุณเดฟพียศเนี่ย นอกจากจะปากเหม็นแล้วยังจีบสาวได้แบบเลี่ยนอะอยากจะอ้วก
เฮ้ยแต่อ้อมก็ดูมีความสุขดีนะ
เฮ้ยถ้ามันจะดีกว่านี้นะถ้าไอ้อ้อมมันได้สูดได้รับก๊าซออกซิเจนเหมือนคนธรรมดาปกติทั่วไปอะ
แต่สาวว่านะการที่เราจะได้รักแท้เนี่ยเราต้องใช้ใจของเราอะมองผ่านรูปลักษณ์ภายนอกของเขาลงไปในใจของเขานั่นแหละถึงจะเรียกว่ารักแท้ เหมือนอย่างที่สาวเคยได้เจอกับพี่ขนุนแล้วก็อ้อมกำลังจะเจอไง
ใช่ แต่ว่าอ้อมนี่นะมันก็ได้เจอรักแท้แล้วล่ะแต่รักแท้ของมันเนี่ยมันเป็นแบบรักแร้ที่ดูแลไม่ได้ รักแร้
ว่าไงฮะสาวๆ พวกเธอเตรียมตัวสำหรับการเดทในวันวาเลนไทน์นี่ไปถึงไหนแล้วอู้ นั่นเลยสิ่งที่ฉันชอบใครสั่งแหนมเนืองมาให้ฉันกินเนี่ยอ๋อปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะสด
หรือน้องหนูนี่มันคุณเดฟพีรยศ first love ของฉันเว้ย
สวัสดีฮะ
แกไม่ต้องมาแซวเลยว่าแต่ว่าแกเนี่ยเตรียมตัวที่จะไปเดทถึงไหนแล้วแล้วรู้มั้ยเนี่ยว่าคนอื่นเขาทำอะไรกันบ้างสนใจมั้งไหม
ถ้าฉันไม่รู้ฉันก็คงไม่ผิดหรอกใช่ไหมเพราะว่าความรักเนี่ยมันกำลังเข้าตาฉันอยู่เห็นไหม นี่ไปพบกับคู่เดทของฉันเลยดีกว่าแล้วพวกเธอจะเซอร์ไพรส์ Hey come on baby baby yeah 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 baby yeah baby
เฮ้ยอยู่นี่ นี่ไปไหนไฟอยู่
โอ้ยเดี๋ยวนี่เหมือน พี่ยืนยง ใช่ไหม นี่อย่าบอกนะว่าแกกับพี่ยืนยง
ถูก ฉันไม่ควรที่จะเดียวดายในวันวาเลนไทน์ แกคงจะไม่รู้จักสุภาษิตที่ว่ากำครี่ดีกว่ากำตรสใช่ไหม ฉันกำตรสมาแล้วในลิฟต์เป็นลมเลย
นี่
เย่เบ๊
เย่เบ๊
นี่ฝรั่งนี่เฮ้เอาเต้นโชว์ฮะโอ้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 ทะลักทะลักทะลักโอ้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 เย่เบ๊ come on เบ๊โอ้เบ๊ เบ๊
อะไรนะคะมีผีตามคุณสาวมาจากกล้องถ่าย MV ฉันกลัวจนอุจจาระจะแตกอะแกปุ๊บหันไปข้างๆอะผีมันนั่งอยู่ข้างฉันที่นั่งผีมันก็เคี้ยวหมากฝรั่งแจ๊เป็นเพชรแจ๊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 
พูดครับโอ้อย่าเสียงดังครับ
คุณพระ
อุ้ยไม่ใช่พระครับผมเป็นยามครับ
คุณพระของหยด
แรงมาแล้วแรงมาแล้วแรงมาเฮ้ยคุณย่าเฮ้ยคุณหญิง
อย่าไปโทษคุณพระท่านเลยเจ้าค่ะถ้าจะลงโทษก็ลงโทษหยดเถอะนะเจ้าค่ะ
นี่เจ้าสารภาพแล้วใช่ไหมว่าเจ้าน่ะเป็นชู้กับลูกข้า
หัว
คุณหยาดคะคือว่าตอนนี้เพื่อนเราอะค่ะยายสาวอะค่ะกำลังเดือดร้อนนะคะให้เลขท้ายสัก3ตัวได้ไหมคะ